มีแผ่นกระเบื้องจานที่สำคัญอยู่แผ่นหนึ่ง ซึ่งได้จารึกเรื่องไว้เมื่อปีพุทธกาลล่วงแล้ว สองร้อยห้าสิบหก เป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าตะวันอธิราชครองราชย์อยู่ และพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าพระราชโอรสยังเยาว์วัย และการที่จะขึ้นครองราชย์ในอนาคตนั้นจะต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าไว้ เรามาดูกันว่าพระเจ้าตะวันนั้นสอนอะไรพระราชโอรสของพระองค์บ้าง เดือนเด่นฟ้าเรียนสื่อไทยในสำนักยานจรณะ ส่วนดาวเด่นฟ้ากับแสงสายทองนั้นสนุกเล่นมาก เรียนสื่อได้น้อย รู้น้อยมีขอมสอนเป็นผู้สอนอ่านเขียนสื่อ ในช่วงแรกของคำจารึกอธิบายความไว้ว่าพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า พระองค์ได้เรียนสื่อไทยในสำนักของท่านพระยานจรณะ ส่วนน้องชายคือดาวเด่นฟ้าและน้องสาวคือแสงสายทองนั้นหนักไปทางเล่น และมีขอมที่ชื่อว่าสอนเป็นครูผู้สอนอ่านเขียนหนังสือ เดือนเด่นฟ้าจารึกต่อไปว่าพ่อสอนเมืองไทยดูทั่วผู้คนชายหญิงรู้วันเดือนปีเดือนคู่เต็มขี้ขาดเดือนแปดสองหนมีสามสิบวันเดือนเพิ่มเดือนเจ็ดมีสามสิบวันเมื่อสี่ปีเพิ่มอธิกวารเรียนอินกินตะวันเดือนอันมีในปีไหน พร้อมรู้ผาน้อยผาอันรู้แดดน้ำลมฝนนับชื่อหน้าหนาวเดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสามเมื่อเดือนสี่ห้าหกนับชื่อหน้าร้อนเดือนเจ็ดแปดเก้านับชื่อหน้าฝนเดือนสิบสิบเอ็ดสิบสองนับชื่อหน้าน้ำตามวันละว้าปีไทย หลวงปู่อธิบายความว่าคำว่าผาน้อยหมายถึงวินาทีส่วนคำว่าผาหมายถึงนาทีส่วนคำว่าอันหมายถึงชั่วโมง เรื่องราวของคำสอนของพระเจ้าตะวันอธิราชที่สอนพระเจ้าเดือนเด่นฟ้านั้นยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้พระองค์ยังทรงสอนเรื่องของการบริหารบ้านเมืองและเรื่องสำคัญอีกหลายอย่างแต่ขออนุญาตยกยอดไว้เพียงเท่านี้ จากคำจารึกที่ปรากฏอยู่ในแผ่นกระเบื้องจานนี้มีอยู่คำหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือคำที่พระเจ้าเดือนเด่นฟ้าจารึกไว้ว่าเรียนอินกินตะวันเดือนหลวงปู่อธิบายความว่าหมายถึงสุริยคราสหรือจันทคราสแต่คนไทยโบราณในสมัยนั้นเรียกกันว่าอิน ขออนุญาตพาท่านผู้ชมย้อนกลับมาที่เผ่าอินคา หรือชนเผ่าพื้นเมืองในแถบเทือกเขาแอนดิสในทวีปอเมริกาใต้ พวกเขาได้บูชาและนับถือเทพเจ้าอินคา หรือที่ฝรั่งเรียกว่าอินคากอส โดยที่พวกฝรั่งมองว่าการนับถือเทพเจ้าอินคาเป็นส่วนหนึ่งของระบบความเชื่อและศาสนาของพวกอินคาและเทพเจ้าเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับธรรมชาติการเกษตรดวงดาวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตามความเห็นของนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีทั่วไปมองว่า ความเชื่อในเรื่องของเทพเจ้าอินคาของชาวอินคานั้น อาจจะเป็นลัทธิบูชาดวงอาทิตย์ ของชนเผ่าที่ยังไร้ความศิวิไลเป็นเรื่องความเชื่อที่งมงายของมนุษย์โบราณ แต่ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งด่วนสรุปง่ายๆเช่นนั้นในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาเราได้เห็นแล้วว่าชนเผ่าอินคานั้นมีความสามารถในขั้นสูงในเรื่องของวิศวกรรมศาสตร์เมืองมาชูปิกชูนั้นเป็นเครื่องหมายสะท้อนเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีคราวนี้เราลองมาดูความแตกต่างในเรื่องขององค์ความรู้ ที่หลวงปู่อ่ำธรรมทัตโตได้อธิบายเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า หลวงปู่อธิบายความว่าจากภาพถ่ายภาพนี้เทพเจ้าหรือเจ้าอินคานี้สร้างด้วยทองคำแท้หลวงปู่ว่าเจ้าอินคานี้หรือพระอินทร์ไทย โดยมีรูปแบบและลายสือไทยบอกแจ้งไว้ เทพเจ้าอินคานี้เป็นพระเจ้าที่น่าเกรงขามพระองค์หนึ่ง ได้แสดงส่วนผสมกันแห่งเจ้าความตายและเจ้าแห่งความมืดหมายถึงมัจจุราชและพระกาลยมราช สัญลักษณ์บนไหล่เป็นเครื่องหมายปฏิทินเป็นพระเจ้าที่ดลดาลขึ้นจากเจ้าจากัวและองค์นี้ยกขึ้นเป็นคนชั้นเจ้าอินคาคือพระสุริยเทพหรือพระบุตรสุริยเทพที่พวกอินคาเรียกว่าพระลูกเจ้าตะวันและพระสุริยเทพนี้ได้ออกแบบไปอีกอย่างหนึ่งเป็นนิมิตหมายให้ทั่วไปรู้จักว่าเจ้าพ่ออินคาทรงอำนาจให้มีกลางวันกลางคืนจึงสร้างสัญลักษณ์ปฏิทินไว้บนไหล่เมื่อมีชื่อว่าสุริยะตะวันจึงบ่งบอกว่าปฏิทิน นั้นเป็นแบบสุริยคติคือแบบวันที่ หลวงปู่ว่าที่พวกฝรั่งคิดขึ้นทำใช้กันในการปัจจุบันนี้ ก็เป็นแบบที่คนไทยรู้จักใช้กันมานานแล้ว จากแบบที่เห็นนี้ที่ว่าเป็นของไทยนั้นเริ่มจากรูปซ้ายวงขอบหน้าภายในรัดเกล้าสี่เหลี่ยมนั้นมีลายสือไทย หรือตัวหนังสือไทยอ่านได้ว่าอินคาชัดเจนโดยสระอีนั้นอยู่บนออ่างชัดเจน ต่ำลงมาเป็นรูปใบหูที่เป็นรูปคนยืนไขว้ขานั้นคือนอหนูจึงอ่านได้ว่าอิน ส่วนทางด้านขวาลายตัวคอควายนั้นชัดถ้าอ่านเป็นเส้นวงซ้ายจะเห็นเป็นดอเด็กแต่ถ้าอ่านเป็นเส้นวงขวาจะเห็นเป็นคอควายโดยในช่วงต่อไปจะเห็นเป็นสระอา พวกไทยอาหมมีคำว่าพ่อขุนเสือฆ่าฟ้าโดยหลวงปู่กล่าวว่าอินฆ่าฟ้านี้เป็นต้นคนอินฟ้าณปราสาทมายานั้นเมื่อตายไปแล้วผู้คนก็นับถือส่งขึ้นไปเป็นเจ้าพ่อตะวันจึงขึ้นไปเป็นอินคาฟ้าหรืออินค่าฟ้าและกลายมาเป็นเจ้าอินคาเหมือนในเช่นปัจจุบันนี้ เจ้าอินคาอีกรูปแบบหนึ่งสร้างด้วยทองคำแท้เป็นพระเจ้าวงกลมดูเป็นดวงเดือนหรือวงกลมพระจันทร์ในรูปนี้ได้ออกแบบไว้เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นรูปวงกลมทำหน้าตาและปากกับฟันคนไว้ในวงกลางมีเส้นลงล่างและบนมีสองรูปอันหมายถึงฟ้าดินหรือดินกับฟ้าส่วนรูปตรงกลางก็คือตะวันหรือเดือนสำหรับวงนอกปรากฏเป็นรูปหัวหน้าตาเหมือนงูมีลำตัวยื่นออกมาข้างละเจ็ดจึงเป็นสิบสี่ เมื่อรวมกับหน้าตรงกลางด้วยจึงเป็นสิบห้าฉะนี้รูปนี้จึงเป็นดวงเดือนคือดวงจันทร์และเป็นปฏิทินแบบจันทรคติปฏิทินจันทรคตินี้เป็นแบบที่ใช้อยู่ในประเทศไทยไทยใช้เดือนวันทางจันทรคตินับเดือนคี่มียี่สิบเก้าวันเดือนคู่มีสามสิบวัน จากรูปนี้จะเห็นเส้นลงนั้นเป็นเลขคี่คือเดี่ยวออกจากหน้ากลางก็จะนับด้วยจึงเป็นสิบห้าเป็นข้างขึ้น ส่วนที่สองไม่มีหน้ากลางจึงเป็นสิบสี่เป็นข้างแรมทุกเดือนคี่จึงมียี่สิบเก้าวันเดือนคู่ทุกเดือนจะเห็นข้างบนมีสองหน้าจึงนับทั้งข้างขึ้นข้างแรมทั้งสองข้างข้างละสิบห้าวันรวมเป็นสามสิบวัน ในทุกเดือนคู่ ปฏิทินแบบจันทรคติทางตะวันตกนั้นไม่ปรากฏว่ามีใช้กันจึงถือว่าเป็นแบบของทางตะวันออกโดยเฉพาะที่มีข้างขึ้นข้างแรมก็มีแต่ของไทยส่วนทางชมพูทวีปมีปักข้างขึ้นปักดำข้างแรมก็จริงแต่นับวันจันทร์เสวยฤกษ์เอามาตั้งเป็นชื่อเดือนจึงไม่มีคี่มีคู่การนับปฏิทินจันทรคติที่มีคี่มีคู่นี้จึงมีอยู่ที่ไทยเพียงที่เดียวในโลกนี้ ฉะนี้ปฏิทินจันทรคติของอินคานี้จึงยืนยันว่าเป็นแบบเดียวกับของไทยเป็นหลักฐาน แสดงว่าเป็นคนชาติไทยด้วยกัน และถึงแม้ว่ารูปนี้จะไม่ปรากฏว่ามีรูปตัวหนังสือไทย แต่การปรากฏรูปสัญลักษณ์ให้อ่านเป็นปฏิทินจันทรคติแบบไทยนั้นก็ยังพอยืนยันได้ว่าเป็นของคนไทย ท่านผู้รู้ต้นไทยนั้นได้คิดทำระบบ และวางแบบแผนต่างๆไว้มากมายเพราะโดยพื้นฐานของคนไทยนั้นเป็นชนชาติที่มีจิตใจงดงามจึงมีความลุ่มลึกในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ จึงทำให้ผลงานหลายๆชิ้นที่คนไทยสร้างขึ้นนั้นฝรั่งคิดว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์นอกโลกเป็นคนทำ ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการผลิตคลิปวิดีโอเหล่านี้ได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณสำหรับมอบ Super Thanks หรือจะร่วมเป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้และขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับสมาชิกทุกท่านและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ